มาครับ วันนี้จะมาทำเมนูซอยจุ๊ครับผม นี่เนื้อสดๆ คั่วตำเองครับ เนื้อสดๆเลยนะครับ หลังจากเราตำข้าวคั่วเสร็จแล้ว เราจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ อันนี้คือเพี้ยนะครับ ที่เราต้มแล้ว ใส่ไปเลย ใส่พริกครับ พริก 2 ช้อน ตามด้วยผงนัวครับ ใส่ไปเลย ดีครับ มักขมใส่หลายครับ ใส่ไปเลย นี่ ตามด้วยน้ำปลา นี่ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ นี่ ใส่ไปเลย ใส่ผัก นี่ เรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้ม ไป เราไปหั่นเนื้อกันครับ มาถึงขั้นตอนการเตรียมเนื้อครับ ซอยจุ๊ อันนี้เราจะไปลวก ไปลวกจิ้มนะครับ เมนูลวกจิ้ม นี่ อันนี้เราจะไปลวกนะครับ ตอนประมาณนี้ อันนี้เราก็สิไปลวกคือกัน อันนี้เราสิจุ ไปลวกก่อน ลวกจิ้ม ลวกจิ้มกับซอยจุ๊
ทำอะไร
ซอยจุ๊ ทำลวกจิ้ม กินไหม
กินไม่เป็น
กินไม่เป็น ทำไมกินไม่เป็น
ก็ไม่เคยกิน
ต้องกินเป็นสิ นี่ อันนี้เราจะไปจุนะครับ ซอยจุ ที่เลือกเนื้อนะครับ อันนี้เราสิซอยตัดเส้นนะ เส้นไปทางนี้ เราซอยมาทางนี้ ก็จะได้เนื้อดีๆ นะครับ นี่ ได้เคี่ยวแบบพลอยๆ เนี่ยเขาเอิ้นถืกอยู่ละ <laughs> นี่ ซอยตัดเส้น เอิ้นซอยตัดเส้น นี่เมนูซอยจุ๊ อันนี้นะครับ นี่น้ำจิ้มที่เราเฮ็ดไว้ เราก็จะมาลอง เยี่ยม สุดยอด เนี่ยแบบงามๆ เลย สุดยอด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ นี่นะครับ เราจะไปแบบ เอาไปทั้งเขียงเลยนะครับ หั่นแบบนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับ เมนูจุของเรา เนื้อลวกของเราครับ ไปครับ เราจะไปลวกนะครับ ตามเมนูต่อไป อ่อมนะครับ อ่อมเนื้อ ใส่ไปเลย นี่ อ่อม หลังจากเราปรุงเรียบร้อยแล้วครับ นี่อ่อม อ่อมเนื้อ นี่ครับ สำหรับเมนูอ่อม เรียบร้อยนะครับ นี่เมนูที่สองครับ ลวกจิ้ม ใส่ไปเลย นี่ เมนูลวกจิ้มครับ นี่ครับ เอาแค่นี้พอนะครับ มันจะแข็ง แค่นี้พอครับ เรียบร้อย ไปครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับสองเมนูครับ อันนี้อ่อม อันนี้ลวกจิ้มนะครับ ครับ ได้เวลากินนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ